ครับขอต้อนรับสู่สายบุญ Family นะครับผมวันนี้ เรามากับใครนะครับผมมาที่วัดบ้านกวนบุญนะครับผม มาโดยพี่ใหญ่แล้วนะครับ พี่อ๋อนะครับผม
ผู้ใหญ่บ้านเนาะผู้ใหญ่บ้านคนบุญนะครับ แล้วก็น้องสายบุญเรา
ครับผม
ได้ยินข่าวเรียกว่าศาลาเนาะ
ใช่ศาลา
ศาลามันเป็นยังไงนะครับ
มันมันผุปวกกิน
ฝ้า
ฝ้า
ฝ้านะอ่าอืมอืมอืมเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยเนาะ
ฝ้าฝ้าทั้งหมดฝ้าทั้งหมด ใช่ใช่
เราเราจะปรับปรุงแก้ไขกันยังไงได้ขนาดไหน
ใช่เพราะว่าตอนนี้เรา
จะใช้งบเท่าไหร่เนาะ
ใช่เราติดต่อกับผู้ใหญ่บ้านแล้ว
อืมอืม
นี่คือพ่อใหญ่บ้านมาดำมามาด้วยมาด้วย
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านเขาร้องขอมานะฮะ
ครับผม
อืม ตอนนี้ทำโทษตรงนี้ ทำบันไดนะฮะเดี๋ยวเข้าไป หาเจ้าอาวาสด้วยนะครับผม ดีใจนะครับเนี่ยที่ได้ยินข่าวแล้วดีใจนะฮะ
โอ้ ผูหมดแล้วนี่
อืม ก็ใช่ <laughs> เดี๋ยวไปกราบพระก่อนนะฮะ
ผูหมดแล้วด้วย โอ้ต้องเปลี่ยนประตูอีกนะพี่เนาะต้องเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับนี่
นี่แหละครับ ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยอะครับ
เออ
อืม
แม่ไหม
เนอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถ่าย นี่ ก็ให้มาเห็นตรงนี้นะฮะ
ตั้งแต่อัน พระเทพเพิ่นพระราชทานเป็นศาลานี่นะยังบ่มีผู้ใดมาอย่างนั้น มันเริ่มผุพังอันนี้ก็
โอ้ครับ
อ๋อ
งบของหมู่บ้านก็ได้น้อยเดียวครับได้แต่โครงหลังคา
ก็ ก็คือ ศาลานี้ก็คือเป็นศาลาของ
พระเทพเลยครับที่
ศาลาโอ้ศาลาของพระเทพด้วย
ครับ
โอ้ยขนลุกเลยอะขนลุกเลย
ศาลาของ
เฮ้ยขนลุกเลยนี่
เพราะว่า ในในสมัยที่เพิ่นเสด็จมาในหมู่บ้านนะครับเพิ่นก็เลยพระราชทานวัดตัวนี้ให้
อ๋อ อ๋อนี่ พี่อ๋อรีบให้ทันนะพี่อ๋อ
สวัสดีครับพบกับพี่อ๋อนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงศาลา ศาลาเมื่อก่อนนี้เป็นของพระเทพนะครับเนาะ
ศาลาพระเทพมอบให้
ครับครับ
มอบให้นะมอบพระเทพมอบให้เลยโอ้ดูประตูยังพังหมดแล้ว
พระราชทาน ทรัพย์ของพระองค์เพิ่นมาสร้าง
อืมเฮ้ยลืมตอนผมมาผมไม่ได้เห็นประตูนะ
แล้วมันก็เคยล้มอยู่ครั้งหนึ่งครับแล้วก็พอดีพระเทพเพิ่นก็เลยมาอย่างเพิ่นก็เลยสร้างขึ้นใหม่
อืม
เกิดพายุอย่างมันล้มมันอย่าง
อืม
ครับ
เป็นศาลาของพระเทพด้วย ผมขนลุกอ่ะพี่
เออ
จริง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 
เทพเสด็จมาถึง
เออพระเทพมาถึงนี่เลยอ่ะ
อ๋อ
พระเทพ
อ๋อของพระเทพด้วย
เคยเสด็จมาผมก็จำบ่ได้พศไหน
ครับ
ยังกำลังเรียนหนังสือ
อืม
โอ้แสดงว่านาน
อืม
ครับนาน
แล้ว
นานมากแล้วนานมากแล้ว
แล้วครับ หมู่บ้านนะเคยเป็นหมู่บ้านพระราชทานครับหมู่บ้าน
อ๋อ
อ๋อ
ครับ ตั้งแต่สมัยผมยังเรียนหนังสือ
ครับ
ครับ
โอ้
แล้วตอนนี้ผู้ใหญ่อายุเท่าไหร่นะคะ
โอ้ยห้าสิบสองห้าสิบสาม
ห้าสิบสองแสดงว่านานแล้วนะเนี่ยเนาะ
โหห้าสิบ ประมาณสี่สิบปีแล้วนี่เนาะ
ครับประมาณสี่สิบปีได้ครับ
ประมาณสี่สิบปีแล้ว ศาลาหลังนี้อายุประมาณสี่สิบปีนะครับ
ครับ
ดูข้างบนดิครับนี่ ยุบหมดแล้วนะครับ
จริง จริงๆนะพี่
ข้างในก็ผุพังหมดเลยล่ะ
มันต้องรื้อหมดแล้วครับนี่
ครับต้อง
รื้อหมดครับ มันต้องมาซ่อมแซมไม่ได้แล้วครับ คือต้อง
คง
ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ดีดีพี่ดีหน่อยที่ว่าโครงโครงข้างบนมันยังมาตรฐานอยู่
แล้วเราก็ไม่ต้องเราเราไม่ต้องเราไม่ต้องใส่แผ่นนี้ เราไปใส่แผ่นฝ้าฉาบเรียบเลย
อ๋อแม่
ฝ้าเอ่อ ฝ้าฉาบเรียบครับ
ครับ
อันนี้มันก็ราคาเท่ากันร้อยกว่าบาทเท่ากันแผ่น
ใช่ไหมเท่ากันเนาะ
พี่เบิ้มลองพี่เบิ้ม
พี่เบิ้ม ทั้งหมดกี่แผ่น
พี่เบิ้มเลือกพี่เบิ้มเลือกถ้ามีเวลาว่างก็มานับ
อ่าค่ะอ่าค่ะ นับนับ
นับว่า
อ่าช่างเบิ้มนะฮะเนี่ยคนนี้เลย
ใช้ลายกี่เส้น
คนนี้เลยครับ <laughs> คนนี้ให้มานี่ก็คือให้มานับนะครับ
นับแล้วก็ให้สายบุญไปบอกผม
อ่า
เอาแผ่นแบบนี้บ่ครับหรือเอา
เออ
ไม่เอา ฮะ
เรา
แผ่นแบบนี้บ่
บอเราเอาแผ่นไอ้ฉาบเรียบไหม อันนี้มันแผ่นเรียบเราจะฉาบ
แผ่นแผ่นแผ่นเรียบ
เป็นมีโครงเลยบอกโครง
เรียบ อ่าโครงเราโครงลายเลยเอาที่เอาไม้ออกให้หมดเราเอาไม้
โครงมันจะเป็นโครง เอาไม้เอาให้หมดแล้วก็ใส่ใส่เหล็กตัว C อ่ะพี่
ทีลาย ทีลาย
อ่าตัว C อ่ะที่เจาะ
ทีลายทีลายไม่ใช่ตัวที
เออ C C อะไรนะ
ทีลายเขาเรียกทีลาย
เอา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 สีไฟครับ
C line เอา C line อ่า
ทีลายเขาเรียกทีลายครับ ทีลาย ทำได้เราก็ทำได้อยู่แล้ว
ก็ C C line
ได้บ่ยังบ่เคยเห็น
ไม่ C line แปะแปะคานนี่ไงคือ
เอามันนี่นี่อาคารอาคารโรงเรียนเอานี่นี่
คือเรื่องของเรื่องกับคานนี้มันยังมาตรฐานเนี่ย คานคานนี้ยังโอเคแต่แค่เราแปะ C line คือเข้ามาแทนตัวนี้
ไม่เราเปลี่ยนหมดเลยเรารื้อลงเลย
ฮะ
เราออกรื้อออกหมดเลย
มันมันไอตัวนี้มันยังใช้ได้อยู่นะตัวตรงโครงบนน่ะ
อ่าเรา อ่าเรา
แต่ว่าตัวตัวล่างเนี่ยตัวล่างเรารื้อ
ไม่เอาไม่เอาดูดิไม่เอาแล้ว
ตัวล่างเนี่ยเรารื้อ
ต้องรีบ
ถูกหมดแล้วนี่
เดี๋ยว
คือเอาแต่ข้างบนนี่
ใส่
เออแต่ข้างบนใช่
ข้างบนนี่แล้วพี่ยิงซีไลน์เอง
ปูนเล็กๆไว้
อ่ายิง C line เอา
เราถักซีไลน์เอา
ได้ เออมันมีโครงเล็กโครงที่อย่างมันอยู่แล้วตัวนั้นน่ะ
อ่าใช่ใช่ก็จับ C line เข้าไปปุ๊บใช่ไหมจับน็อตเข้าไปปุ๊บแล้วก็ใส่ยิปซัมแปะเลย
ใส่ซีไลน์
อ่าใส่ C line เอา
นับแผ่นเก่ามาเนี่ยมีได้ประมาณกี่แผ่น
อ่าใช้ประมาณกี่แผ่น
กี่แผ่นแล้วซีไลน์ซีไลน์มันมันจะตกมันจะตกแผ่นหนึ่งอ่ะสามเส้น แผ่นละสามเส้นซีไลน์เรานับกระเบื้องปุ๊บเราจะรู้เลยว่าใช้ซีไลน์กี่เส้นครับ ประมาณนั้น งบนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาทไม่รวมค่าแรงพวกเราเพราะเราไม่เอาค่าแรง
อืม อืม เพราะเพราะเพราะผมขอได้ขอแต่คลิป อ่าแต่พี่พี่เบิ้มเดี๋ยวจะค่าแรงคนเดียว
อ่า
อ่าค่าแรงพี่เบิ้มคนเดียว
คนเดียวอืม
นับเต็มเต็มไปแล้วครับ
นับเป็นจำแผ่นแผ่นเต็ม
นับแผ่นเต็มเลย
นับแผ่นเต็มเลย
จะได้รู้ว่ากี่แผ่น
ครับแล้ว แผ่นกระเบื้องแผ่นหนึ่งอ่ะจะใช้ซีไลน์ประมาณสามเส้น เราก็จะคำนวณออกมาได้ประมาณนี้
นี่ประตูครับ ตอนที่วันที่ผมมาไม่เห็นประตูนะครับนี่ครับประตู
นี่ประตูนี่เดี๋ยว
เออแต่ที่มาตอนผมมาผมไม่เห็นนะ
โอ้โห ประตู
ประตู
จะจะติดหลอดไฟให้มันสว่าง
ใช่ใช่ครับโอเคประมาณนั้นได้เลยเราติดดาวเอ่อไฟไฟดาว
ใช่ อ่า
ครับผม
ไฟดวงไฟดาวแล้วก็เจาะเข้าไปแล้วก็ติดติดติด
อ่า อ่าแต่ติดได้ครับติดได้ตรงนั้นติดได้แต่ตอนอันดับแรกก็คือ
อ่าติดได้ครับติดได้
คำนวณฝ้าเพดานทั้งหมดใช้งบประมาณเท่าไหร่
พอเราได้งบปุ๊บเราก็จะมาเตรียมมารื้อออก
อ่ามารื้อเลย
รื้อเสร็จแล้วก็เริ่มทำกันเลยนะครับ
ใช่เพราะว่ายูทูบเบอร์จะมาก็หลายช่อง
ช่วยกันช่วยกันได้
อ่ามาช่วยกันทุกคนคืออย่างน้อยก็เกือบสิบช่อง ที่จะมาจับไม้คนละไม้คนละมือสร้างด้วยกันอะไรประมาณนี้
เราไป ได้อยู่ได้อยู่
เออคือ
ตอนนี้คือมันเพิ่งเริ่มต้นเรายังเรายัง เรายังไม่รู้ว่าจะงบจะได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ไม่ไม่ต้องเหลือทำให้เสร็จประตูประตูไหนถ้ามันได้เยอะเราก็ทำให้ครบให้จบ
ใช่ ไม่ต้องเหลือใช่ ใช่อาจจะมีเขา
ถ้าได้ผู้จัดทานมาเยอะ
อาจจะ
อย่างหลักฐาน
อ่า
สาวดีก็ยังไม่เสร็จ
ถ้าอย่างนั้นก็รอ ถ้าอย่างนั้นคือเราไปบอกลุงพลก็ได้ให้จองกฐินมาวัดนี้กองหนึ่งก็ได้
อ๋อ
ใช่
ใช่ใช่เมื่อกี้กฐิน
ใช่ใช่
ใช่
เก้าต้น
มี
ใช่
เก้ากฐินเก้าต้นเก้ากองเอาพรรษา
กฐินเก้าต้นเรามาวัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ไปติดต่อลุงพลก็ได้
อ๋อ
ว่าขอกฐิน
กองหนึ่ง
มาวัดนี้กองอ่า
ครับครับก็
ของหนึ่งอ่าเราจะได้มีทำต่อ
กองหนึ่ง ทำต่อได้
อ่าเราจะได้ทำต่อได้
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชื่ออะไรครับ
นุ่นครับผม
พี่นุ่นผู้ใหญ่นุ่นเนาะไปติดต่อลุงพลเลยนะครับ
พ่อใหญ่นุ่น
ครับ
อ่า
ว่าตอนนี้ แกกำลังทำกฐินอยู่เก้ากอง
เก้ากองก็เลย
คือเก้ากองนี่แกจะให้พวก YouTube เนี่ยไปไปบ้านใครบ้านมันแต่ของผมเนี่ยมันอาจจะอยู่ไกลก็น่าจะ
อ่า
สละ
สลายมานี้ก็ได้ครับกองหนึ่งเนาะ
อ่าอ่าพี่อ๋อเลยพี่อ๋อกองหนึ่ง
อ่า
พี่เรายังไม่เอาเลยเพราะบ้านเรามันอยู่ไกล
อ่าใช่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 
บ้านบ้านบ้านผมอยู่ไกลตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วลุงจะให้ผมไปแต่ผมก็ไม่เอามันอยู่ไกลปีนี้แกก็จัดขึ้นมาอีกผมก็เลยบอก
เออ เออ อืม
ก็เลยว่าจะไม่เอาแล้วเลยจะมาว่าใกล้ๆโอเคได้วัดนี้เนาะ
<laughs> เอาพอดีพอดีได้วัดนี้เลย
ถ้าถ้าถ้านั้นก็ให้พี่ลองเกินเกินกับลุงพลแน่เด้อ
ถ้าผู้ใหญ่เข้าไปหานี่จะง่ายขึ้นเลยเออเพราะเพราะผมก็อาจจะไป
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เข้ามาหาง่ายกว่า เออไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผู้ใหญ่เข้าไปหาได้อยู่แล้ว <laughs> อืม
ไปเลยไปเลยครับไปเลยแล้วแต่เงินที่อาจจะ เอฟซีอาจจะโอนมา
ผู้ใหญ่ไปก็ชวนแอลไปด้วยจะได้
ใช่ใช่ใช่ผมจะได้ชวนลุงมาทำด้วยไง
อืมก็จะทำพร้อมกัน
เออเนี่ยผมเออจะทำพร้อมกัน
แต่ถ้าตอนเนี้ยคำนวณดูคร่าวๆก็จะเป็นเป็นเป็นหมื่นแหละ
ครับ
อืม
โอ้มันจะมีหลาย
ฮะ
นนนะครับผม
หมื่นเลยนะ
หกสิบห้าแผ่น
ว่า
อ่ะเฉพาะกระเบื้องก็หก
หกสิบห้า
ก็หมื่นกว่า
ก็เกือบเกือบหมื่นแล้วอ่า
กระเบื้องก็หมื่นแล้วอ่ะหมื่นแล้วโครงเหล็กอีกอ่ะ
อ่าหมื่นหมื่นละหมื่นแล้ว โครงเหล็กอีกโครงเหล็กก็เส้นละร้อยก็ร้อยหกสิบมั้ง
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงหรอ
เส้นละเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทป่ะ
ตีลายเส้นเจ็ดสิบบาทเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
อ๋ออ๋อเออเออเดี๋ยวจัดไป
มันจะเป็นเส้น มันไม่ได้แข็งแต่ว่ามัน
เราก็มี ซีไลน์ อ่ะจริง
ตีลายเส้นเล็ก
ซีไลน์ที่พี่เหยียบยุบไง
เดี๋ยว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  ไม่ทันไรเลยเนี่ยมาแล้วพี่จะร่วมสามพันอ่ะ
ๆอ่ะ
อ่าฮะ
เริ่มแล้วนะครับ
ยังไม่ทันไรนะ
อะไรนะพี่มันลา
นั่นมาแล้วนะครับ
อ่านะครับนี่มาแล้วดีใจดีใจแทนผู้ใหญ่ด้วย
ทางที่ดีคือ
เราจะลงคลิปไปเลย
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับ
เออยังไม่ลงคลิปเลยเนี่ย
ผู้ใหญ่ครับเชิญไปคุยกับพระอาจารย์หน่อยครับว่าเราจะทำอะไรให้ท่าน
โอ้ขอบคุณพี่วรารัตน์นะคะบอกว่าจะร่วมทำบุญที่วัน
เพราะตอนนี้เขามีโอนมาแล้วนะครับ
อืม อ่าเนี่ยใช่ใช่ใช่
ก็
นี่นี่นี่ขนาดขนาดยังไม่ลงคลิปได้มาแล้วสามพัน <laughs> ดีใจดีใจ
ได้แน่ดีใจแน่และแหงแน่ยังว้าว
เออนี่คือคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีสำหรับงานนี้นะ
ผมอยากคุยนำนะครับ โอ้ทางอาจารย์ทางคนอยู่
คือ ผมจะมา อ๋อ
ทางพระอาจารย์ทางเจ้าอาวาสแกไม่อยู่
อ๋อพระอาจารย์เพิ่นไปอยู่
อ๋อไม่อยู่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไปติดต่อให้ผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่จะ
อ่า อ่าให้พ่อผู้ใหญ่จัดการเรื่องเรื่องอ่าการขออนุญาต
ถ้าโอเค มาถ้างบงบประมาณประมาณสองหมื่นนะผมจะลงด้วยเลย ผมทำให้เลยครับ
อืม คือว่าเรา ก็ตอนนี้ก็ดีใจแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วอ่า
เริ่มมาแล้วครับอันดับแรกก็สามพันแล้วนะครับ
อ่าแล้วก็สามพันผมก็มาประมาณหกพันแล้วอ่ะอ่าเริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วเออ
เริ่มมีแล้วครับเริ่มมี ครับ เดี๋ยวช่วยๆกันครับช่วยๆกันห้องห้องน้ำโอ้ดูดิ
ใช้ช่วยกัน ฮะฮะ
กระดอก
เอาอีกไหมเอออ่าเราต้องดูให้ทั่วเรามาแล้ว
ห้องน้ำก็ไม่สมบูรณ์
เออกระดอกเบิ่ง
ดูดิโอ้
นะครับ
เออ
เป็นโอ้โหนะโอเค
อ่าผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ดุนพาเดินดูนะครับ
ก็เป็นไปได้นะครับก็ให้ผู้ใหญ่ติดต่อเรื่อง
พาไปอ้อมอ้อมเบิ่งหนูเบิ่งแน่ฮะ
เรื่องกฐินเลยเพราะว่าเดือนสิ้นเดือนนี้ก็จะหมดกฐินแล้ว
อืม
เพราะว่าสิ้นเดือนก็หมดกฐินแม่
ครับก็ไปติดต่อลุงพลเลยนะครับด้วย
อืม
ครับ
ขอกองนึง
ครับ
ครับผม
บอกพี่อ๋อด้วยก็ได้พี่อ๋อให้มาขอให้บ้านคุณบุ๋มกองนึงนะครับ
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวได้ได้กฐินเสร็จแล้วมีงบประมาณมาเราจะทำต่อให้ พออ่าทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเป็นฝ่ายช่างอยู่แล้ว
ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยทำ อืม ไหนอืมก็อย่างว่าเนาะ อายุตั้งสี่สิบปีนะครับ
สี่สิบปีนะครับผม
เป็นวัดที่พระราชทานจากพระเทพเนาะ
ครับ
อ่า
ก็เพิ่งรู้นะนี่เห็นขึ้นมาก็ ไม่มีแต่หน้าหลังเดียวเหรอครับ
ครับ
ศาลาเดียว โอ้ตู้เย็นก็เป็นตู้เย็นเก่านะครับเนี่ย สมัยเมื่อโอ้โห ถ้าถ้าตู้เย็นนี่ตู้เย็นไซส์เล็กนะพี่เนี่ย
อ่ะกี่คิว
ไซส์เล็กนะพี่เนี่ย
สามคิวสี่คิวแล้วมั้งเนี่ย
เออเนี่ยตู้เย็นไซส์เล็กนะเนี่ย แบบว่าเออแบบ
เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นมา
โอ้พระอาจารย์มาแล้วนะ
ฮะ มาแล้วเหรออ่ะพระอาจารย์มาแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่ นะครับผมก็คือมันเป็น
โอ้พระอาจารย์เพิ่น
อ่า
ทางที่สิมาเบิ่งที่มีสร้างฟ้า
ครับผม กราบนมัสการพระอาจารย์
สร้างมันก็เมื่อก็ได้มั่งที่เก่า
เอาบอกเป็นหยังตุกค่อยมังเอง
ครับผมพูด แล้วมัน
ตุกค่อยมังเอง เออแต่มาขออนุญาตพระอาจารย์ก่อน
อืม
เออ
ถ่ายนะคะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับพระอาจารย์ <laughs> มาแล้วครับมาแล้ว เออเออ ช่างเบิ่มก็
ให้
อ่า
อาจารย์อนุญาต
เขาเรียกอะไรนะ
แต่ผู้ใหญ่ก็
กำลังคำนวณ <laughs> งานใหญ่นะครับเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านก็ น่าจะน่าอยู่
เดี๋ยวเดิน
ไปคุยนะแม่แม่
ให้พระอาจารย์เสร็จนะพระอาจารย์มานะ อืม
มันเสามันก็ยังบ่ดีอยู่
เศร้าได้อยู่เด้อ
ชอบหลังคา
อืม
เสามันผุนะ
เสามันก็ปอดกินหมดแล้วครับ
พวกกินว่าไม่เปลี่ยนว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เลย
โอ้เนาะ
เดี๋ยวเขาเขาเอาแค่เพดานก่อนก็ได้
เพดาน
เพราะว่าเพดานนี่มันมันสามารถพวกผมสามารถถอดออกได้นะพระอาจารย์
อืม
ก็คือว่า เอาเอาฝ้าเพดานทั้งหมดก่อนแล้วก็ทำสีให้สวยงามแล้วค่อย อ่าได้ยินว่าอันมีกฐินของลุงพลอีกกล่องนึงสามารถให้ผู้ใหญ่ไปขอได้
อืม
อ่าค่อยทำไปทีละหน่อยครับเพราะว่ามีงบสำใดทำทำนั่น
อืม
อ่าประมาณนี้ดีกว่า ยอมชอบ
ก็นั่นแหละก็ตามนั่นแหละ
ตามนั้นแหละครับผม
ครับ
เออ
อยู่ที่พระอาจารย์ครับ
เอามาขออนุญาตพระอาจารย์ครับผม มาขออนุญาตพระอาจารย์
มาขออนุญาตพระอาจารย์ทำให้
ทำให้ เพราะว่าขอผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ่าตอนนี้ก็มาขอพระอาจารย์ทำ ผมพอมาดูแล้วมันมันก็เก่าเนาะ
ตอนนี้ฟัง
ก็พวกกินหมดแล้ว
โปะ
นั่นเลยครับผมเห็นโอ้มันปวกกินหมดเลยครับนี่
โจกนะ
ตอนแรกว่าคิดว่าจะเป็นรอยไอ้ น้ำหยดใส ไม่ใช่แล้วนี่
มันก็หยดก็รั่วก็รั่วอยู่แถวนี้
นี่ไงครับ
รั่วอยู่
เอารั่วเท่าไหร่พวกผมจัดการให้ครับ
อืม
<laughs> เดี๋ยวพวกผมจัดการให้รั่วมองไหนบอกผมเลย
เวลาฝนตกมันจะเปียกเลย
โอ้ครับเปียกด้วย
ก็ยังมา
อืม
โอ้เข้ามาดูเรื่องงานนี้เละนี่
เอาแสดงว่าหลังคาไม่
มีข้าวรั่วเลยเนี่ย
ต้องเปลี่ยนหลังคาบ่อย
เดี๋ยว
ไม่หลังคารั่วมันเป็น
ที่จริงหลังคามันหากระซ่อมปีแล้วเนาะ
มันเป็นแผ่นอันนี้อยู่แล้ว
ก็น่าจะซ่อมเลย
แต่แค่
ซ่อมแล้วนี่
ปีแล้วนี่ได้หลังคา
แต่แค่เขาซ่อมไม่ถูกจุด
ครับ
ซ่อมมาถึง
อ่ะมันก็เลยยังรั่ว
โอเค
ไอ้ที่ช่างบ้านเฮาเฮ็ดนะ
เออ เออ
ครับผม
มันเพดานมันบอกอย่างแน่นี่คือเล็กอันนั้นไม่อัน
ไม่กระทงมันเขาว่าไม่กระทงนั่นไม่ยุบฟ้านี่นะแล้วมันดอกแล้วพวกกินหมด
อืม
มองที่ที่มันรั่วเขาก็เบิ่งว่ารอยต่อของมันนั่นน่ะอยู่กับรอยต่อ ที่เขาประกบสังกะสีนะมันมันกบถึกอยู่บ่ ถ้าประกบถึกมันจะมีรอนของมันถ้ามันทับกันถึกมันสิบ่รั่ว ตัวมันเลยล่ะ
กระโดดร้อยเพดาน
มันต้องเบิ่ง ละเอียดละเอียดของมัน
นี่นะเสียผ้าแบบลายมาใส่เลยครับ
ฝ้าห้อยนะ
ครับ
ถ้าฝ้าห้อยถ้าถ้าหลังคาบ่ดีฝนถึกกันเลยสวดมาคือกันนะ
ครับ
พวกพวกผมสีทำเป็นฝ้าสีลาย
สีลายจะเป็นฝ้าห้อย
ก็ฉาบเรียบนี่แหละอาจารย์ครับ
สีลายฉาบเรียบ
จะเป็นฉาบเรียบนี่นะครับเป็นฉาบเรียบนี่นะครับฉาบเรียบแล้วก็ทาสี
เป็นฉาบเรียบแต่ว่าแต่ไปเปลี่ยนจากแปรเอ่อแปรแปรไม้เนี่ยไปเป็นตัวซี
ตัวสีลาย
ซีลาย
ตัวซี่ห้อยนะ
แปะ อ่าตัวซีห้อยนะ
นั่นแหละครับ
อ่า
ผมรู้จักอยู่ฝ้าห้อยนะ
อ่าฟ้าห้อย
ฝ้าห้อยนะมันก็คล้ายกับฟองน้ำโพงแต่พ้นถึกเนี่ยมันสิสอดไว้อยู่นะ
บอกว่าผมจะทำเป็นฉาบเรียบนี่นะครับนี่
มันเป็นกำมะไนไหนกำมะไนไหน
ฉาบเรียบครับ เขาเรียกฉาบเรียบไม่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 ใช่ฝ้าแขนครับ
ฉาบเรียบ
ฝ้าแขนเนาะ
ไม่ได้ผ้าแขน
ไม่ใช่ฝ้าแขนจะเป็นฝ้าฉาบเรียบครับ
เออ เออ
เป็นผ้าฉาบเรียบ
ฉาบเรียบครับ
ดีกัน
โอ้ไฟช่าง
มาสร้างนี่ก็ดี
ไฟช่างบุตรไฟช่าง
ไม่ใช่
<laughs> กับตุเพชรนี่ล่ะตุเพชรก็เป็นช่างเมิดเออ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเรามาพาพี่ออกมา ดู เนื้อ เนื้องานนะครับว่าใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับผม
ตู
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
เปลี่ยนใหม่เบิดเลยนะ